การยกเลิกการลาหยุดผ่านโทรศัพท์มือถือ เมื่อเราได้ส่งวันลาหยุดไปแล้วแต่ว่าส่งผิดวัน ไม่ต้องตกใจท่านสามารถแก้ไขได้ด้วยการกดปุ่มตรงกลางแถวล่าง จะเข้าสู่หน้าจอเข้าสู่ระบบของ Success Factor ให้ทำการเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้วให้เลือกเมนูทางด้านซ้ายบนของจอ และเลือกเมนูวันหยุดหรือ Time Off เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอวันหยุดให้เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างจะเจอวันลาหยุดของเรา จากนั้นเลือกวันหยุดที่ต้องการจะแก้ไข และเลือกแก้ไขการลาหยุด ในหน้านี้สามารถแก้ไขข้อมูลของวันลาหยุดหรือจะยกเลิกก็สามารถกดปุ่มด้านล่างได้ สุดท้ายระบบจะขึ้นข้อความด้านล่างว่าการยกเลิกเรียบร้อยแล้ว